สวัสดีค่ะ
จ้า
ลุงเคนสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ลุงเคน
สวัสดีครับ นั่นแหละ สวัสดีจ้ะให้ลุงหวัดดีนะลูกนะ
<laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อคุณลุงกับน้องนาริตะค่ะอะตุตะกังฟาจุตะจุตะจุตะ
ดี
อันป้าแจ๋วไปส่งน้องก็ได้ค่ะช่วงอันสี่ห้าโมงแลงช่วงป้าแจ๋วไลฟ์สดน่ะพอดีอั่น
หืม อืม นี่ไง
อันป้าแจ๋วก็เลยเอาน้องกลับขึ้นมาอีก <laughs> เอาอีหนูกับอีพ่อแพ้วพาเพิ่นจะไปห้องอาร์ตว่าซั่น
โอ้ย นี่ โอ้ย จ้านั่นลูกนะ โอ้ยประเดี๋ยวนางเพิ่นขึ้นหนุ่มแต่ว่า
คุณลุงก็
อืม
มาฮอดดนแล้วค่ะเพิ่นอาบน้ำแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นยังใส่อาบน้ำแล้วเพิ่นก็ใส่ชุดทำงานเก่าเพิ่นเพราะว่า เพิ่นก็รอหินฮอดตะแล้วเนาะลูกเนาะอะตุตะคองป้า หนูขา น
นี่ลูกี่อ่ะ
วันนี้หนูอยู่กับคุณลุงค่ะ คุณลุงกับคุณป้าค่ะ
ว่าเมื่อได้ไหมนะยมลูกนะ
ลุงว่าบ่ให้เมื่อว่าซั่นลุงว่า
ฮะ ฮะ ผู้หวังผู้ใดแม่
เบิ่งชุดเพิ่นทันได้เปลี่ยนชุดให้อยู่ค่ะจักหน่อยสิเปลี่ยนให้
ไปชายไปชาย
คือเป็นเช้าแถวว่าใช่ชุดนี้วะ ผู้ใดคือเป็นเช้าแถวว่า
เอานี่เอาแนวนี่
จับร้านดีๆด้วย
นี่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 เอ้ยนี่เลยลูกนะ
<laughs>
หอมนี้ ให้พ่อลุงหอมเนี่ย ให้พ่อหอมแก้มนี่ หอมแก้มนี่ อืม
เบิ่งชุดเพิ่นชุดสาวสิง
เอาเอาเอา
ชุดสาวสิงหนูค่ะ
อย่า
<laughs>
อีลูกเขี้ยวพ่อลุงอยู่บ้านลูกฮะพ่อลุงมาลูกเอ้ย เจ้าอีลุงบ่
อืม
เจ้าอีลุงมาลูกเอ้ย จ้า เจ้าอีลุงมาลูก อืม เอ้ยหลายพ่อลุง
ดีหลาย
นั่นพ่อลุงนั่นพ่อลุงนั่นพ่อลุง
อ้อมโอลูกอ้อมโออ้อมโออ้อมโอ
นี่ นี่นี่
มื้อนี้ก็
นี่
คือเก่าค่ะมื้อนี้คือเก่าคือเดิมอยู่มุมเก่ามุมเดิมอยู่บ้านป้าคือเก่า
จ้าเอาเนี่ยมาดูเอาเนี่ยมา อ่ะหนูจะเอาหยังบอกลูก
บ่งั้น
บอกพ่อลุงเนี่ยบอกพ่อลุง
เอาฟุตบอลค่ะฟุตบอลค่ะฟุตบอลหนูตกค่ะ
เอออ่ะ หนูจะข้านมาลูกหนูจะข้านหนูจะข้านโซ่ป่ะอ่ะข้านโซ่ด้วยลูกอ่ะ
ข้านหยังหลานสิย่างบ่แห้งแล้วลุงเพิ่นน่ะ ขึ้นคือเก่าบ่ได้
เอาขึ้นข้าวมาลูกขึ้นข้าวเออขึ้นข้าวอ่ะลูกขึ้นนะ เออดาวพ่อลุงอ่ะ
<laughs>
นี่ หลานสาวแป้งไหน
เอา คือหันหน้ามาทางพี่บัด
แล้วก็อ้วยเองนะลูกเนาะ แล้วก็อ้วยเองนะลูกเนาะ
<laughs>
อืมแข้งไหลหักไหล เฮ้ยกินไม่ได้แน่นอนนะกินไม่ได้
เบิ่งค่ะเบิ่งหน้าเพิ่นสวัสดีค่ะ
ยิ้มแป้นนะลูกเนาะ
อายิ้มช่วยช่วยให้ เอฟ ซีดูหน่อยค่ะ
เอ อมาหาพ่อลุงมาดูอ่ะ เออจุดนี่อ่านั่งวัน
สาวสูงยื่นสัน
โอ้
เบิ่งผมข้างหลังคนค่ะหยองเพราะว่าน้องเขาจะตื่น หนูผมหยองค่ะ
นี่ให้พ่อลุงให้หยังลูก พ่อลุงให้หยังลูกเอ้ย ฮะให้อะไรลูกให้อะไรฮะ ฮะ อีหยังอี ไม่ไง
มียายนาริตาบอกลุงมา มียายนาริตา
เจ๊
นี่
ให้หยังให้ลูกให้หยัง
ตึตะตึตะตึตะ
ให้หยังอ่ะอ่ะลูกบ่ลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะลูกอยู่ลูกอุ้มอยู่อ่ะ อ่ะบ่ล้มบ่ล้มดอกลูกอุ้มอยู่
เข้าไปให้อุ้มดอก
จ้าพี่น้องจะขึ้นมาอีกบ่เอ้า นี่ตัวพ่อลุงเว้ยตัวพ่อลุงนี่นี่ลูกนะ
ยิ้มสวยเด้ยิ้มสวยเด้
ตัวพ่อลุงนี่ เออ อืม
เบิ่งสุดเพิ่นอิหยังหนูเอาขอปากเอาหยังขอปาก
บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังดอก ลุงเบิ่งอยู่
สวัสดีค่ะ
นิ้วเพิ่นซื่อๆดอก
ลูกกันนิ้วให้หยังลูก
บ่มีหยังดอกก็ตามประสาเด็กน้อยน่ะ จ้าเบิ่งพ่อลุงสิอวยให้เบิ่งนี่ เออพ่อลุงอวยให้เด้อลูกเด้อเบิ่งเบิ่ง เอ้ยคนเก่งคักเว้ย
จังหน่อยป่าเปลี่ยนสูทให้หยังหน่อย
ร้านเช้าพ่อลุงเด้อนี่ฮักคักเด้อนี่ฮักคักเด้อนี่ฮักคักเด้อนี่ ฮะฮักคักเด้อนี่ฮักคักเด้อนี่ฮะ อืม อืมหอมเนี่ยให้ลุงหอมเนี่ย ให้ลุงกอดแน่ให้
เขาอยากได้ฟุตบอล
ให้พ่อลุงกอดแน่ลูกเอ้ย มึงพ่อลุงเอาให้บ้างนี่น้องจะไปปะลูก เอาเดี๋ยวมานะ นี่
เทิงบ่ละเอียดนะ
เอ้ย นี่ล้างพ่อดู
<laughs>
ล้างพ่อดูล้างพ่อดู
นานนาน
ทุกบอลสะอาดล้างแล้วนะลูกนะ อืมล้างพ่อดู
อืมอืมอืมมึงฟังฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ได้บัตรเอาได้บ่เนี่ยเอาได้บ่
เอ้าคือจะเอาอะไรบาทเนี่ย
เอาได้บ่ เอาได้บ่คนเก่งมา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  ไป เอ้ยอีหนูจะไปจังไหนลูก
ตั้งไข่ลูกตั้งไข่โซ่เร็วลูกเร็ว
อืม <laughs> จังไหนเป็นจังไหน
ที่จะได้กับว่าคัก
หึ จังไหน หึหึหึ
อืม โอ้ยมันก็
อืม
ไปบ่มัน หนูนาริตะจ้าง
ไม่ได้อีหล่าเอ้ยนะลูก คนเก่งของพ่อดูของพ่อดู
คนสวยของป้า
ของพ่อดูของพ่อดู อ่ะเดี๋ยวพ่อดูนั่งให้เดี๋ยวพ่อดูเบิ่งให้เบิ่ง เออเดี๋ยวพ่อดูเบิ่งให้เบิ่ง จ้าคนเก่งลูก อึดนี่ นี่นี่อีน้องอีนะลูกนะ จัดนี่เดี๋ยวพ่อดูเอาอันนี้มาให้เบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยจับไปดีเด้อ
นี่ ยังเบิ่งหลังอยู่ดอก นี่
<laughs>
เอ้ย หืม ทีนผู้ใดน้อยนี่ ทีนผู้ใด ให้ดูเอ้ย ทีนผู้ใดนี่ ฮะทีนเช้าผู้ดุ้งบ่ ทีนเช้าผู้ดุ้งบ่ เอ้าเอ้านั่งตูดไปบัด นี่ นี่วะเออขึ้นมา โอ้ขึ้นมาก็เก่าบ่ลูกเอ้ยมามามาผู้ลูกขึ้นมาเก่า นี
อีหนูเฮ็ดหยังลูกคือ่ขึ้นลงขึ้นลงเถอะหนู
อีหนูมักนั่งมานี่บ่ลูก หึเดี๋ยวผู้ลูกเอาอันนี้อันนี้บ่ลูก อืมงานผู้ใด หึร้านเช้าผู้ใด ร้านเช้าผู้ใดบอกผู้ลูกนี้ลูก หึ หึ เหยเหยเหย พูดแล้ว อืม
สาวเสื้อขาว
คนแรกนอนนะผู้ลุงเด้อเด้อเด้อก็นอนนะผู้ลุงเด้อ ตีสี่ก็นอนผู้ลุงก็สิเบิ่งเอาดอก นะ เด้อลูกเด้อ อืม อิหยังมันอิหยังมัน
ลงเรียนฟุตบอลสีเหลืองบาดเนาะ
อ่าลูกดูได้มัน เออ แต่ตลาดสิเฮ็ดเอา หาจากของเนาะอ่ะ เออเอาได้ลูกเอาได้ไหน บอกพ่อลูกมา
เขาสิคาดไปเองเขา
โอ้ยนั่นอยู่จะขั้นมาลูกเอ้ย
เขาสิตอนไปเองเขา
จ้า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  เออ ไปไปลูกเอ้ย
โอ้ยฟุตบอล นี่เดอันนี่เด้ค่ะมันมื้อนี้ป้าแจ๋วล้างล้างให้น้องแล้วก็ตากแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟุตบอลหนูมีหลายสีมากเล
ว้าว
ย
เอาเล่นมา
เล่นเลยค่ะป้าล้างให้เรียบร้อยแล้วตากแดดอย่างดี
อืม
สะอาดแล้วค่ะ
เสียงเกินหอกกัน
สะอาดแล้วค่ะ
อืม เดี๋ยวลูกเล่นเลย อีหลาประตุกลูกอะไรเนี่ย ปวดคนเก่ง
ต้องมาเตรียมตัวซื้อสไลเดอร์ด้วยคุณลุง
งั้น เดี๋ยวลูกจะซื้อ ซื้อสวนสนุกลูกเนาะ
คุณลุงเตรียมตัวเลยค่ะ ซื้อสไลเดอร์ให้หนูเลยค่ะจังไรหนูยางไหนเนี่ย
อืม มามาหาบุรุษมา อืม อืม เด้อเด้อหนูเอ้ยคนเก่ง จ้า
ตะตุงตังงากะตะตุงตังตึงตังตึงตังงางา
เออพ่อลุงอยู่เลย ได้ได้ ว่าเห็นพ่อลุงเนี่ยเจ้า
อืม
ว่าเห็นพ่อลุงเจียเด้ แต่ก็บ่ติดฝาดอะไร พ่อลุงอยู่นี่ลูกเออจ้า
อืมจะกวนหนูหนูสิเล่นผู้เดียว
เออเอออ่าลูกอ่าลูกนี่
จะกวนหนูหนูเล่นผู้เดียวตัว
จ้า
ตะตุงตังงากะตะตุงตังงาอีหนูน้อย
แล้วหักพ่อลุงอยู่ ย่าพ่อลุงมาไก่ว่าฝาดพ่อลุงเลย เพราะหนูหนูจะฝาดนะลูกเนาะ
หนาวจ้า
หักพ่อลุงบ่ลูกเอ้ย ลุงก็หักหักหักหลาย
คนสวยสะอาดแล้วเด้อค่ะป้าแจ๋วล้างตากแดดเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะนะคะนะคะ เอาแพมเพิร์สมาให้นะคุณลุงไปสิเปลี่ยนให้นั้นแพมเพิร์สนะ
เรื่องเอาไปไปให้ลูกเลย
แพมเพิร์สมาเปลี่ยนให้อีหนูค่ะ
เดี๋ยวต้องฝากไว้นะลูกเลย
ตอนนี้ในอัน ในกระเป๋าขาวๆก็มี นี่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  ในกระเป๋าขาวๆอะไรก็มี
ว่าหนึ่ง
เออกระเป๋าขาวๆนะข้างใต้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นาริตะกับคุณลุงเคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จ้า ลูกนะเออร้านชาวปะดูร้านปะดู
ตบมือค่ะ
ลูกไม่ยอมนะลูกเอ้ย
บ๊ายบายนะคะ
ลูกมาหาลูก